มาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 จากทางร้านของเรานะครับกางเกงตัวนี้นะฮะเป็นสี blue นะฮะเป็นสี blue กลางๆหน้าขานะฮะจะมีรอยฟอกขาวแล้วก็ผ่านการใช้งานมาตามอายุการใช้งานก็เป็นเรื่องปกติของกางเกงยีนมือสองนะฮะมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้นะครับขนาดตามป้าย W 36 L 34 ขนาดวัดจริง L 36 ยาวทั้งตัว 42.5 ปลายขา 9.5 นิ้ว made in ตุรกีอีก 1 ตัวนะฮะราคา 950 บาทนะกางเกงตัวนี้ราคา 950 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจ ติดต่อขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 กับทางแอดมินเราได้เลยนะฮะทางร้านเรานะครับ จะขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะลูกค้า ทางด้านหน้าและด้านหลังนะสีสวยเสมอตัวนะฮะเป็นกางเกง สวยแบบเซอร์ๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะฮะราคาแค่ 950 บาทนะฮะ ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อ 0961519525 ครับผม กางเกงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทวนรายละเอียดให้ดูอีกทีนะครับ กางเกงตัวนี้ขนาดตามป้ายนะฮะที่มาติดมากับป้ายตรงนี้นะฮะ W 36 L 34นะครับ แต่ผมต้องขอแจ้งนะครับว่า กางเกงโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ป้ายที่ ป้ายประเก็นตรงนี้หรือป้ายหนังตรงนี้นะฮะจะไม่ตรงกับวัดจริงเป็นส่วนใหญ่นะฮะแต่ตัวนี้ตรงนะครับ ตัวนี้ก็ตรงก็มีเป็นบางตัวตรงแบบนี้นะฮะแต่ก็ส่วนน้อยครับผม ขนาดวัดจริง L 36ซึ่งตรงกับ W 36นะฮะ ยาวทั้งตัว 42.5 ปลายขา 9.5 นิ้วนะฮะ ปลายขา 9.5 นิ้ว made in ตุรกีราคา 950 บาท งานปลายขาจะเป็นงานปลายขาเดิมๆนะฮะลูกค้า เป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวผ้าฟอกเดิมนะฮะ งานปลายขาผ้าฟอกเดิมตะเข็บโค้งขาวนะฮะ จะเป็นตะเข็บริมโค้งขาวนะครับ สวยๆเสมอตัวนะฮะกางเกงตัวนี้ ราคาเบาๆนะฮะกับทางร้านของเรานะฮะ ราคาแค่ 950 บาทนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้กับทางแอดมินเรานะที่เบอร์โทร 0961519525 กางเกงตัวนี้จะเป็นงานตุรกีนะฮะราคา 950 บาท ทางร้านเรานะครับ ก็จะขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายแล้วก็จะขายเฉพาะกางเกงรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะลูกค้า กางเกงรุ่น 501 เนี่ยนะฮะ ยิ่งเก่ายิ่งสวยนะฮะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะฮะของจากทางร้านของเรานะคือกางเกงงานวินเทจหรือกางเกงมือสองเนี่ยถ้าเป็นงานวินเทจจริงๆนะฮะตัวหนึ่งก็ ต้องมีหลักหมื่นขึ้นนะครับ ถ้าจริงๆแล้วนะฮะก็จะมีหลัก 20,000 30,000ขึ้นอย่างนี้นะฮะซึ่งจะเป็นปีลึกๆหน่อยนะแต่ถ้าใครไม่เล่นในส่วนนั้นก็หันมาอีกหนึ่งทางเลือกก็คือทางช่องของเรานะจะขายกางเกงในราคานี้ให้กับลูกค้าไว้เลือกซื้อเลือกชมนะครับ เอาไว้เลือกซื้อเลือกชมกับราคาพันต้นๆนะฮะ ถึงพันกลางๆนะฮะก็จะมีอยู่ในราคานี้นะครับลูกค้า ตัวที่จะราคาถึงหมื่นนั้นก็มีน้อยครับ เคยมีครับ แต่ก็มีน้อยที่จะ หลงปนมากับในกระสอบเกรดนี้นะฮะ ก็โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นกางเกงใหม่นะครับเป็นกางเกงพศใหม่ๆนะฮะหลังจากปี 90 มาปี 2000 ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นกางเกงอยู่ในปีพศประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 ขอบคุณครับผม